พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อที่ 2 บันทึกว่า ท่านทั้งหลายจงระลึกถึงทางซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปี เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจ และทดลองให้ทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่ ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่พระเจ้าสอนผ่านปัญหา 1. ปัญหาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราจะไม่ตายแต่จะเห็นพระพรในปัญหา 2. ปัญหาทำให้เราเรียนรู้ที่จะถ่อมใจ เราไม่ได้ใหญ่แต่พระเจ้าของเรานั้นทรงยิ่งใหญ่ 3. ปัญหาเป็นเครื่องทดลองจิตใจ เราใหญ่หรือเล็กกว่ามัน เราสู้หรือเราหนีมัน 4. ปัญหาพิสูจน์ความเชื่อของเรา เมื่อเราเจอปัญหาจะยังทำตามและเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ